สวัสดีครับ สวัสดีนะ พามาชมหมู่บ้านเก่าแก่นะครับ ที่พูดภาษาเดียวกันกับผมนะ พูดภาษาโซพี่น้องนะ พามาดู เอ้าขั้นต้นขั้นต้นนี่พามาดูเบิ่งนี้สวนผักเพิ่นเนี่ยเขาทำแบบสูงเด้ถ้าบ่ทำแบบสูงนี่สบายดีสาวยังนอหันพักเจ้าวันนี้
แม่แล้ว
ค่อยขึ้นเบิ่งได้บ่
ได้
ได้เนาะขอบใจเด้อนี่ครับผมสิขึ้นไปดูผักข้างบนพี่น้องอึ๊บโอ้เพิ่นกระเจาะไม้ไผ่นี่เป็นผักบัวผักหอม
ผักบัวผักหอมผักหอมยังบ่ทันได้แตก
อ๋อเห็นไหมพี่น้องเพิ่นปลูกแบบว่าเหตุผลที่ปลูกสูงๆนี่เป็นย้อนคอยคิดถึกบ่ว่าบ่ให้แบ้บ่ให้งัวกิน
แม่น
แม่นบ่
แม่น
แน่แหละโอ้ยคิดถึกคิดถึก
ให้ไก่บ่ให้ไก่กินมัน
บ่ให้ไก่พร้อม
แม่นแล้ว
โอ้สบายดีสบายดี
สบายดีเออ
เออว่าใดอุ้ยเสียดายขนมอยู่ในรถ
สบายดี
สบายดีจักรยานไผนี่
จักรยานนักอ่อน จักรยานจักรยานนักเรียนนั่นน่ะ
ค่อยยืมได้บ่ค่อยสิขี่ไปรถค่อยจอดอยู่นี่เจ้าเห็นอยู่บ่รถค่อยเมื่อกี้นี่
ได้ ได้
ค่อยสิไปเอาขนมมาให้เด็กน้อยนี่
ได้
นี่ได้บ่
ได้ได้
โอเคพี่น้องโอ้
ได้ได้
ยืมจักรยานเพิ่นก่อนเมื่อกี้ลืม
บ่เป็นหยัง
อืมเอายางแตกซะเนาะช่วยอีกเลยค่อยไปเดี๋ยวค่อยมาพอดีเห็นเด็กน้อยก็เลยคิดได้เมื่อกี้นี่ฮะเดี๋ยวเด้อฮะมันกลับคืนบ่ได้บ่มันไปทางหน้าอย่างเดียวบ่
จักและรถนักเรียน
<laughs> ว่า
อย่าแม่
แม่นบ่
ไปทางหน้าแล้วอะว่าคุยฟองว่าคนละอะเออแม่นเลย
ไปแต่ทางหน้าอย่างเดียวบ่ โอเคไปพี่น้องห้ามหยุดนะอันนี้ปั่นห้ามหยุดไปหน้าอย่างเดียวนะฮะปั่นจักรยานพี่น้องก็คือเมื่อกี้เอารถไปจอดไว้นะครับว่าจะมาเล่นน้ำเนาะแต่ทีนี้เดินมาแล้วแล้วเห็นเด็กน้อยก็เลยนึกขึ้นได้ว่าอ่าขนมอยู่ในรถนะฮะที่มาดามมันซื้อไว้ยังแจกไม่หมดนะครับเพิ่นบอกว่าไม่แจกเด็กๆด้วยนะครับดูดิผมเดิน ไกลนะผมเดินมาเมื่อกี้นี่จอดรถไว้นู่นนะอยู่ริมแม่น้ำนู่นนะเป้าหมายเราก็ว่าจะพากัน ไปดูแม่น้ำดูอะไรแบบนี้นะ นี่ <laughs> ขี่จักรยาน ขี่จักรยานอยู่เมืองลาวพี่น้อง <laughs> แข่งกันวะแข่งกันวะ เฮ้ ปั่นจักรยานในลาวครั้งแรก ขี่จักรยานนะครับ <laughs> นี่ถึงรถละ โอ้เมื่อยเหมือนกันพี่น้อง อึ๊บ โอ้โห ตั้งอะไรบ้างนี่ โอเค มา โอ้ โอ้ โอ้เยอะนะหนักนะ แล้วก็ แล้วผมจะเอาไปยังไงล่ะเนี่ย อ่ามา ปั่นจักรยานเล่นในลาวครั้งแรกพี่น้อง ก็สนุกดีนะมาเอาขนม นะครับที่ลืมไว้ในรถนี่ นะครับแล้วก็นี่ในข้างๆนี่ <laughs> นี่จักรยาน ไปยังไงล่ะบัดนี้พี่น้อง จะล้มไหม เห็นละ โอ้โอ้ เดี๋ยว ไปแล้วไปแล้วโอ้ โอ้ยพี่น้องอ่า อือ อือ เออ ไปเลย โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย อือ อืด มันจะเล่นน้ำบ่
เออ
จ้าสิโดยไปเด้ กินนมบ่ นะ แค่นี้เดี๋ยวทุทุเอา โดยอ่าเพื่อนนั่น อ่ะไอ้ลงจักรยานมาได้มันสิลง <laughs> โดยโดยอ่ะไป ไปต่อครับเดี๋ยวไปหาทีมงานก่อน นะ เฮ้ย โอ้โอ้ จักรยานหูดหูดบนละพ่อพี่น้อง จักรยานหูดขนมมาแล้ว เออ ฮิว คักคักคัก ปั่นปั่นแบบพี่ตูน อ๋อ ยืมจักรยานเราปั่นรอบบ้านซะก่อนบ่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว ปั่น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 แบบพี่ตูน โอ้ โอ้ นี่เด้เบรกเขาก็เหยียบนะนี่มันก็หยุดเลยนี่ <laughs> แม่นบ่ เหยียบเอาในนี่มันหยุดเลยฟาบนั่นน่ะ โอ้ย โอ้โห โอ้พี่น้อง ยืมยืมยืมได้แล้วจักรยานนี่ ยืมต่อเลยป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาให้ขนมค่าจักรยานก่อนแม่ โอ้ยหอบเลยพี่น้อง ขอโทษขออภัยเสียงหอบเสียงแหบ เข่าตารางเฮือนเนี่ยเด้อ
เราก็อยู่เชียงเงินกับไรฮอน ฮอนอยู่เชียงเงิน ขนม
นม
ขอบใจลุงขอบใจเด้อ
ใจเด้ออ่ะ
ขอบใจเด้อ
อ่ะ
ขอบใจเด้อ
อาสาวสองสาวข้าจักรยานเจ้า นี่เด้อ
ก่อนไปก็เลยปันไหนจะพร้อมนึก
อ่ะ
ขอบใจเด้อ
โดย เดี๋ยวยืมจักรยานก่อนเด้อ ได้บ่
ได้
โอเค
ได้นะ
ได้แล้วจักรยานขี่กลับประเทศไทยแล้วบัดนี้
พวกมาประเทศไทยแล้วห้องเก่า
บ่ เมื่อยกว่าเก่าเนาะ เออคันเอาไอเอาไว้นี่เด้อคันเด้อ ว่าขี่ไปดีกว่า ข้าเจ้าไปทางใดเนาะซุมมัวไอ้เมื่อกี้นี่ พาไปดู ทีมงานก่อน ขายปานแขก ปานแขกขายผ้าแล้วค่อยบานี้ เอาพี่น้อง โอ้ข้าเจ้ามาเห็นอย่างกันพี่น้อง โอ้เขาเจ้ามาเข้าวัด เฮ้ย นี่ทางเข้าวัด วัดบ้านธาตุ โอ้ยแบะ จ้า <laughs> โดย ซื้อขนมอยู่บ่ เอาขนมมาขายเด้อ ถุงละสิบพัน <laughs> โอ้ย ฮะ
ขนมมาขายถุงละสิบพัน
อืม เอามาแจก
ซื้อซอยเพิ่นเลยจ้า
อ่ะเบิร์ดนี่ให้สองพัน
โอ้ได้ขนมอีกแล้ว
<laughs> เด็กน้อยเด็กน้อยเล่นนำจักรยานอยู่ทางพุ่นนี่ <laughs> มาพี่เด้อมาพี่เด้อมาอยู่ อึ๊บเดี๋ยวแจกให้มาดาม
เอกเอกให้เพิ่น
ไป
พอดีให้เอก แล้วอยู่ศาลาค่ะ ไปไป
บ่ ไป
จักรยานไฟเนี่ยไอ้นั่นละนี่นะ
จักรยานไผนี่
โอ้โหเจ้าเขาเอามาให้
จริงแล้วจอดอยู่แถวนั้นก็ขี่มาโลดแล้ว
บ่
<laughs> ว่ามีเจ้าของอยู่
บ่
เออให้ขนมเขาเจ้าแล้วข้าเอาจักรยานมานะ
โอ้
ใช่ โอ้เอา ไปสาวเพชรแจกขนมแบ่งขนม แล้วเดี๋ยวเขาออกไปหาเด็กน้อยทางนอกบ้านเนาะ
โอเค
เด็กน้อยลายอยู่มี
โอเค
อันนี้มันเป็นวัดแบบ
เดี๋ยวจะเตือนนะ
วัดห้างนะครับวัดร้างเนาะเพราะว่ามันมัน เอ่อไม่มีพระมาจำวัดนานแล้วนะครับ
เว้ย
นี่ครับไม่มีพระจำวัดนานแล้วเพื่อนก็ เป็นวัดร้าง มีต้นตาล โอ้ย เมื่อกี้คอยแจกไปแล้วเล็กน้อยเมื่อกี้นี่ ขาจักรยานเขาเนี่ย
เป็นคนไทย
โอ้โห ไป เราเอาจักรยานมาทำไมวันนี้ แต่ก็เร็วดีนะเมื่อกี้ถ้าเดินหาไม่เจอ
กระโดด
กลัวแบบว่าเดินกันคนละฝั่งเนาะ <laughs> ไป นักจะบอกอะไร เอามาใส่จักรยาน
ย่านะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะเด้ออยู่ดีมีแรงค่ะ
นี่นี่นี่ใส่ขา ชี้หิ้วนะฮันบอ เอาตัวนี้มาให้ฉัน เออ อ่าโอเคโอเคไป <sighs> ภารกิจ ตามหาทีมงานเอาจักรยาน มาแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวเราจะไปแจกเด็กน้อย ตามหมู่บ้านเนาะนะครับเดี๋ยวเพราะว่า อันนี้ก็ ว้าว เขาบอกว่าผมไปทางนี้คนเดียวเพราะเอาจักรยานทางโน้นเป็นทางขึ้นบันได อ่ะเดี๋ยวผม ออกทางนี้แล้วไปพบไปเจอกันนะฮะ ในภารกิจแจกขนมแบบอย่างเป็นทางการเนาะ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องจะล่วง โอเค พี่น้อง โอ้ยลูกแบ้ละตัวนี้น้อยละ พี่น้อง เหมือนลูกหมาเลย เป็นหมาหรือเป็นแบ้เจ้านี่ อ๋อแบ้ <laughs> นึกว่าหมา แบ้เนาะ เป็นหมาหรือเป็นแบ้ ฮะ เป็นหมาหรือเป็นแบ้ บวดปากเว้ย โอ้ เบิ่งคนกิน น่ารักขนาด โอ้ยไปแล้วพี่น้อง โอเคครับคลิปนี้ก็ จบตอนนี้ก่อนนะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับสบายดี